มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาฮอดแล้วสบายดีพี่น้องทาง YouTube สู่คู่สู่คนทั่วทีปทั่วแดนเมืองนอกเมืองนา แคนาดาฟินแลนด์อังกฤษฝรั่งอยู่แถวฝั่งพี่น้องไทยลาวหนุ่มและสาวเขมรพม่าขอกล่าวว่าสบายดีสู่คนพ้อกับข้อยอีกแล้วลิงเล็กมื้อนี้ลิงสิพามากินตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งมีขนมเส้นมี ผักกะเฉด กะเฉดน้ำกะเฉด กำละสามสิบบาทพู้นเด้ เด้อจวดจาดเด้อบ่หลายยายห่างก่อนอื่นเป็นกำลังใจให้ลิงเล็กแหน่เด้อครับ แวะเข้ามาก็กดกระดิ่งให้นำแหน่ มา จวดจวด เบิกขึ้นไปด้นละพักนะ มีกุ้งมีหมึกในเล็กน้อย อืม อืม มาเด้อ อืม อืม ตำเอง ตำเองกินเองแซ่บเอง อืม อืม งานเริ่มหลายแล้วพี่น้อง แต่ก่อนลิงอยู่ข้างบนเนาะ ลิงโปงเสือเย็บเสือ เขาโต้ แต่ก่อนมันก็เลยบ่ค่อยมีงาน บัดทีนี้เฒ่าแก่ให้ลงมาซักแซกลังดุมอยู่ข้างล่าง ก็เลยงานหลาย เมื่อย เมื่อยตอนมีงานกับเมื่อยตอนบ่มีงานมันต่างกัน เมื่อยตอนมีงาน เมื่อยแบบมีกำลังใจ เมื่อยตอนบ่มีงานเมื่อยแบบท้อๆงานมีงานน่ะดี เมื่อยหนักอดเอา งานคือเงิน เนาะ อืม เดี๋ยวเพื่อนๆก็สิน้อยใจอีกละ ว่าลิงเล็กคือบ่ไปแวะเยี่ยมชมแหน่น้อสิว่าอีก บอกให้รู้ ว่างานหลายเวลามีน้อย แต่ก็สิพยายามไปทุกช่อง งานก็สำคัญ หมู่เพื่อนใน YouTube ก็สำคัญ อือ ให้กำลังใจกัน เนาะครับ แวะเยี่ยมยามถามข่าวกัน ไปไสน้อมันได้หยังกินน้อ ฮักกันไว้ดีกว่าซังกัน อัฒจันทร์มีค่าอย่าแบ่งซุ่มเป็นก้อน คือเขาว่า จุกผมจุกผม ฮ้อน อืม อืม ตอนไปเก็บออกไวๆ ใจกระปุ่นติดมือ คิดว่าดำกีรีก็จะฝ่าวกีเหือใกล้เด้อ จะได้กับแวะส้มให้กำลังใจกันนะ เม็ดมะกอก ให้กำลังใจกันแหน่กับส่อง ส่องอายบานบานยันเจ้าบ่มอง ทำคลิปอัปเดตเจ้าของก็อยากให้น้องเห็นความสำคัญ ร้องเพลงร้องเพลง อารมณ์ดีบ่ อารมณ์ดีตัว มีงานเห็ดเนาะ กับบ่มีงานเห็ดกะอารมณ์บ่ดีแล้วเปล่า ค่าใช้จ่ายมันหลาย น่าสิครับ โอนเมื่อบานให้แม่แต่ละเดือนอีก เพื่อปากแม่ปากหลาน เนาะ แบ่ง ผู้บางคนมีภาระเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า เลี้ยงกับบ่มีลูกมีเต้าก็เลี้ยงหลาน เงินเดือนออกก็หารสอง โอนเมื่อบ้านครึ่งหนึ่ง เอาไปกินตัวเองเจ้าของครึ่งหนึ่ง หารสองแบ่งครึ่ง อยู่บ้านนอกเฮามันบ่มีวิธีหา แม่ก็เฒ่าหลานก็มีแต่ผู้น้อยๆ เราก็เลยจำเป็นต้องโอนเงินทุกเดือน มีบ่มีก็ต้องได้โอน พันหนึ่งสองพันก็โอน ให้หน่อยก็ดีกว่าบ่ให้เนาะ คันลิงไม่กินแม่ก็ไม่กินคันลิงบ่มีกินแม่ก็บ่มีกิน มันต้องขยันไว้ก่อน เพื่อปากเพื่อท้องหลายคน หลานสี่คน มีแต่ผู้น้อยๆ อือฮึ กินไปจมไป คิดฮอดคิดถึงทักทายไปทุกๆช่องเด้อครับ จะได้ก็อย่าถิ่มอย่าปะกัน เบิ่งแยงก็จบเจือ ยิ่งหน่อยๆจะค่อยๆข้อไตไปน้ำผีน้ำหนองเลยล่ะ มีหยังก็เอิ้นก็กูกันได้เด้อ อืม ลุงสิไปเล่มกินอยู่ลังไหม อือ น้ำไม่ในพ่ออะไรสำเนียงเนาะครับย่านคลิปมันยาวเกินไปเดี๋ยว คุณผู้ชมสิเบื่อ ขอบคุณทักทายทุกๆช่อง เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับคลิปหน้าพบกันใหม่